สวัสดีค่ะ นุ้ยซิดนีย์ค่ะ วันนี้นุ้ยอยู่ที่ แยกราชประสงค์ชั้น 4 ที่ตึกเกสรวิลเลจหรือเกสรพลาซ่าค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆ มาไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีค่ะทุกคนจ๋า พอเรามาถึงที่ชั้น 4 เราก็เดินตามป้ายที่เขียนบอกแล้วก็เดินตามลูกศรไปเลยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปชมว่า เขาไหว้กันยังไงแล้วเขาใช้อะไรไปบูชา หรือสิ่งของที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะทุกคนจ๋านุ้ยก็เพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะทุกคนครั้งแรกเลยจริงๆค่ะทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ อันนี้คือคุณพี่ท่านหนึ่งเขากำลังเตรียมของอยู่ค่ะทุกคน
ดอกบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้พี่เตรียมมาเองใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายน้อยหนึ่ง
ใช่
อ๋อต้องจัดเตรียมมาเอง
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาขอเกี่ยวกับอะไรกันบ้างอะ
หลานหนูเขาขอสอบไงสอบติดหมอไง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้นะหนูก็เพิ่งมา
ว้าว เหรอเพิ่งมาเหมือนกันค่ะ
ใช่
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ของที่จะต้องเตรียมมาไหว้พระแม่ลักษมีก็คือพระแม่ลักษมีจะชอบดอกบัวสีชมพู หรือดอกไม้อื่นๆที่เป็นโทนสีแดงหรือว่าสีชมพูน้ำเปล่านม หลายคนบอกว่าถ้าเป็นนมอ่ะนมที่แบบออกเป็นสีชมพูยิ่งจะดีมากแล้วก็ผลไม้5อย่างแล้วก็กำยาน เห็นไหมคะห้ามถวายของที่ทำมาจากเนื้อสัตว์หรือขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบ หรือว่าใครจะถวายน้ำอ้อยหรือว่าน้ำมะพร้าวเพิ่ม ก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็พร้อมกับเวลาไหว้ก็ใช้ธูป9ดอกค่ะทุกคนจ๋า ไหว้ขอ เวลาที่ขอพรจากพระแม่ลักษมีจะต้องบอกชื่อนามสกุลตัวเองแล้วขอพรพระแม่ลักษมีได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งอย่างต่อครั้งเท่านั้นค่ะทุกคนจ๋าหนึ่งอย่างต่อครั้งเท่านั้นที่นี่เปิดให้ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น แล้วก็อย่าลืมเตรียมของไหว้ไปเองนะคะทุกคนจ๋าเตรียมของไหว้ไปเองนะคะที่นี่ไม่มีนะคะทุกคน